ก่อนอื่นขออนุญาตขอบคุณสกวนะครับ ที่ได้กรุณาสนับสนุนและก็ให้เกียรติ รางวัลในวันนี้นะครับ คณะของเราจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่นี้คณะของเรามีอยู่ อย่างต่ำที่สุดเนี่ยที่ผมนับได้ใน15คน นะครับ เป็นคณะนานาชาติ เข้าประเด็นเลยนะครับผลลัพธ์สำคัญของโครงการก็คือการที่สามารถแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงของวัฒนธรรม หลักคิด เทคโนโลยี เทคนิคของบรรพชนในระดับภูมิภาค ผ่านหลักฐานทางโบราณคดี วัฒนธรรมที่มีการถ่ายทอดสืบต่อเนื่องกันมา และหลักฐานเกี่ยวกับระบบคมนาคมโบราณนะครับ นอกจากนั้นสิ่งที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งก็คือการพัฒนาวิทยาในลักษณะสหวิทยาการ ซึ่งเป็นการดำเนินการทางวิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์ และการสามารถดำเนินการวิจัยร่วมกับนักวิชาการในประเทศเพื่อนบ้านและในระดับนานาชาติ เพื่อให้ได้มาซึ่งองค์ความรู้ซึ่งมีลักษณะที่เรียกว่าไม่เป็นลักษณะประวัติศาสตร์ชาติหรือว่ามองจากมุมใดมุมหนึ่งอย่างเดียวแต่เรามองร่วมกันจากประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็นักวิชาการ ในระดับนานาชาตินะครับและการประยุกต์ผลของการดำเนินการเนี่ยเพื่อประโยชน์ของเยาวชน ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยแต่ว่าเยาวชนในอาเซียนทั้งหมดและก็เพื่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นะครับและสิ่งที่อยากจะ สรุป สำหรับ วิธีการที่เราดำเนินการนี้ คือเราดำเนินการตาม กระแสพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้าใจเข้าถึงและพัฒนานะครับ และในโอกาสนี้ผมขออนุญาต ให้ทางทีมกัมพูชาของเราได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับ Rithy, please.
Good, thank you. It's a great honor for me from Cambodia to got an award from the Thailand Research Fund, and thank you very much for giving us opportunity to be here, and thank you for support from Thailand Research Fund. And I would like to express that this is not only for us in the state, but the work that we have been achieved today, it happened from our team altogether that made it happen today. Thank you for all of them. Thank you.
ขออีกนิดเดียวครับขอตอบคำถามที่ทุกท่านมีเกือบทุกท่านมีแน่นอนว่าทหารเกี่ยวอะไรด้วย ยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของการทำสงครามคือการไม่ต้องทำสงครามนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ความเข้าใจ ของประเทศเพื่อนบ้าน นะครับขอบพระคุณครับ